สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับวันนี้พบกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆไอ้บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผม ครับ ตอนนี้บ้านพักแสงทองฟินแลนด์กำลัง เริ่มก่อสร้าง อันนี้เป็นหอพัก ที่ไอ้ หางเครื่องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศบ่หนาวแห้งครับอากาศเย็นพอดีพอดีครับช่วง ลมนิดๆนี่ครับทีมงานก่อสร้างเพิ่นกำลังก่อสร้างเพราะว่าสิเป็น รีสอร์ทบ่ครับหรือจังไดผมก็ บ่รู้คือกันครับนี่กำลังเริ่มก่อสร้างไปเรื่อยๆครับ หรือสิสร้างรีสอร์ทกลางน้ำบ่จักครับ ครับตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างกันไปครับ ครับเป็นบรรยากาศ ข้างหลัง บ้านพัก ข้างออฟฟิศเนาะครับเนาะ มีสระน้ำ บรรยากาศดีครับมีทุ่งนาล้อมรอบ โครงการเพิ่นก็สิแล้วประมาณปีนี้แล้วมั้งครับ คันแล้วนี่ก็คงสิเป็นนี่ครับแถวนี้ก็สิเป็นไอ้ โดมใหญ่ครับเอาไว้ ตั้งเวทีซ้อมครับ อีกบ่โดนหรอกครับ มีโครงการมาแล้ว นี่ก็เป็นบ้านของเขตครับ กำลัง ตั้งเสาอ้อมรั้วครับ เนี่ยเพิ่น อ้อมรั้ว ข้างข้าง ก็ต่อเติม เฮ็ดหม่องทำงานของเขตว่าจะครับเห็นอยู่ทางข้างครับ ครับ บ้านน้องเขต อันนี้จะเป็นข้างบ้านพักครับ ครับบ้านน้องเขตกำลังก่อสร้าง หม่อง ขายของของน้องเขตมั้งครับ พัดแผ่นก็เป็นร้านป้ารุน พาเพลินครับขาย พวกเครื่องดื่ม นะครับกำลังล้อมรั้วเดี๋ยวบ้านน้องเขต ล้อมรั้วก็สิ ก่ออิฐบ่ยากครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆรอบๆบ้าน พักแสงทองฟินแลนด์ครับ หน้าบ้านก็ติดถนนดำครับ ไปมาสะดวก ยังที่เราเห็นยังมันมันเปิดบ่ออกบ่ครับ อ๋อ ประตูเป็นยังนอกเปิดบ่ออกครับ ดึงบอกบ่ดวงทิศ
บ่บ่บ่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจบ่ ใส่รีโมทเอาบ่ครับบ่แม่นบ่
ใส่รีโมท
รีโมทโทรศัพท์บ่
เออ
ครับ ครับอันนี้ บ้านก็สร้างไป หลายเติบแล้วครับ ภายในปีนี้แล้วก็แล้วแล้วครับนี่ บ้านบอดปีกบอดแพ้ว บรรยากาศดีครับรอบๆนี่จะ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ก็เป็นทางเขาอีกฝั่งหนึ่ง ครับ ครับทีมงานเฮา ทีมงานเครื่องเสียงหมดครับนอนอยู่ที่ใต้ต้นมะขามเหมือนครับ ตอนแรกก็จังเสีย ถอยรถเขามานี่แหละครับมาปั่นไฟครับ ครับเวทีเครื่องเสียง เรียบร้อยหมดแล้วครับ เตรียมจะไล่สดมาแรงครับ มาแรกมันก็เริ่มไล่แล้วครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเวลาเท่าไหร่ครับ เพิ่นยังบ่ทันบอกอยู่ครับ นี่ก็เป็นรถแดนเซอร์ครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนากันครับ ครับ ว่าขอถ่ายร้านกาแฟเด้อครับโอ้
อีพ่อหันมานี่เด้อไปแต่งหน้า
ครับแต่งหน้าบ่ครับ
เออแต่งหน้าอีพ่อหันมา
ครับครับ
ให้รถค่ะพร้อมเสมอ
อุ้ยอ่ะ
ครับโอ้ร้านกาแฟ
ไม่ทายทายก็ได้ได้เสิร์ฟฟิลเตอร์ก็ได้ทายอยู่ดอกค่ะ
ฟิลเตอร์บ่
ร้านขายแต่กาแฟบ่ครับขายอย่างเงินบ่ครับนี่
อันขายแต่กาแฟค่ะช่วงเช้านะคะ
ขายแต่กาแฟเนาะ
ส่งแรงกับขายน้ำซ่า
ช่วงช่วงเช้าเป็นช่วงช่วงกะลิ้นหุย
ครับผม ครับผม
เอ้ามันเกิดบ่คิดฮอดลูกฮอดเมียบ่บ่กลับบ้านบ่
ผม <laughs> ผมบ่มีเมียครับ
สวัสดีค่ะฝากช่อง
ผม
สวัสดีนะคะ
อ่าอาจารย์สันด้วยนะคะ
ผมโสดนะครับเด้อผมโสดผู้เดียว
โสดอาจารย์สันโสดนะครับ
โสดมาหลายปีแล้วครับ
เอออีหลีจะบอกเล่นมาหัว
โสดโปรโมทเจ้าของอีกแล
แม่นครับผม
อีหลีบอกคอ้ยสิได้เว้านะคอยสิได้มีคนถาม
ว
ก็เคยมีครับมันเลิกกันแล้วครับเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวครับตอนนี้
มันบ่ใช่แมันบ่
อ่า
ครับผม
อ่า อ่าอ่าอย่างก็ อีหยังก็บ่แม่นอคติอีหยังก็อีหยังก็
ทัศนคติเราไม่ตรงกัน
ทัศนคติ ไม่ตรงกันเราเป็น
แม่นครับ
ตอบตอบแบบซูเปอร์สตาร์นะคะ
แค่พี่น้อง
ครับผมแม่นครับ
อืม ฝากช่องกับอาจารย์สันด้วยนะคะอาจารย์สันนี่หยังแสงทองฟินแลนด์บ่
แม่นครับโอ้ ครับสันซาว ชาแนลครับผมผม
อ่าสสันหยัง
สันซาวครับ
สันซาวแช
เศร้าสัน
ซาวไหมครับเครื่องเสียงครับมันเป็น
นแนล
บ่แม่นฉันซาว
ซาวครับ เอออันนั้น
ซาวอย่างเดียว
เออบ่บ่บ่ซาวครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ แล้วก็
ครับ
อ่าอาจารย์สันนี่ก็โสดค่ะคอยฮู้บ่คอยอยู่นี่ไผบ่โสดนี่มาถามข่อยแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่โสดนี่เช็คได้เลยข่อยนี่ฮู้เมิดประวัติคนในนี่เรื่องสอดรู้สอดเห็นต้องข่อยนี่ค่ะ
ครับผม
ต้องข่อยนี่ค่ะ
<laughs> ครับผม ครับ
โสดค่ะ อาจารย์สันโสดค่ะ
ครับผม
อืมเงินเดือนเราก็สี่ห้าหมื่นครบไว้ก็บ่เสียหลายเด้อ
ว้ายคือจะเป็นไรกันนะครับขอบคุณครับ
โอ้ ย
ขอบคุณครับนี่ครับ คนแนะนำช่องให้ครับ โอ้ยดังแทบบาทนี่ครับบรรยากาศ รอบๆบ้านพักครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้อง เป็นเสือครับแต่งตัวครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเวที ที่ห้องกับ โอเคครับมีปองขึ้นได้ทั้งสองทางครับ อาจจะแคบไปหน่อยแต่ว่าก็ เฮ็ดให้มันเข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมครับ ก็ครูฝึกเนาะครับ
สวัสดีครับคุณยังไงครับ
ครับนี่ครับครูฝึก ครูฝึกโอ้ยครูฝึกสีฟ้าตัวนี้โอ้ย
แดนเซอร์
ครับ ทีมงานเฮาก็อยู่ไสเนาะคืออยู่ไสกันเบิดแล้ว
บ่ไหวแล้วครับนี่สร้างหน่อยบ่ไหวแล้ว
นั่นเองครับทีมงานเฮาก็อยู่นี่ครับพักกันพักผ่อนช่วงนี้ครับยังมาแรงกับไปซ้อมบอลกันเมื่อวานกับไปซ้อมบอลโอ้ยจะปวดขาปวดแข้งเลยครับ
มามาเบิ่งบอลมาเบิ่งบอล
ผมเบิ่งคลิปเมื่อวานเขาเตะบอลนั่นบ่
แม่น
โอ้คลิปเตะบอลกันเมื่อวานนี่ครับ
อ่าทีมเมื่อวาน
โอ้ ทีมงานเขาซ้อมแบบ
ตาอยู่คนละสายเดียวสีไผสีมันบัดนี้
อ๋อจับสีกันนะครับ ทีมคนไหวมีอยู่สิบเอ็ดคนกับแบ่งเครื่องพวกสีชมพูสีฟ้า วันนี้ก็จะไปซ้อมบอลกันดีครับ ครับบ้านเพิ่นก็โอ้ จนต้องค่าแล้วครับชั้นสองแล้วอีกบ่โดนก็แล้วครับ ครับบรรยากาศ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับ เงียบครับคนบ่ทันตื่นหลายหรอกช่วงนี้ ครับสร้างก่อสร้างไปเรื่อยๆครับ อีกบ่โดนก็แล้วก็จะได้ขึ้นบ้านใหม่อีกแล้วหัวหน้าแพ้ว
ตัวนี้เฮ็ดวิธีหยังนี่
เอาไปไหนเราบ่เศร้า
เฮ็ดวิธีหยังตัวนี้
อ๋อบางกีบเตะบอลมาว่านซ้อม
บ่
บอลมาว่านนี่ครับ จานขาวใช่ไหมจานขาว
โอ้ยมีกองเชียร์บ่
ครับ ระบบไฟแสงสีเสียงก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ ถ้าแต่ละกุฏิมาซ้อมครับ ครับบรรยากาศ ครับขอบคุณทุกคนนะครับเลยที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ คลิปนี้คงเข้าไว้ซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลนี้แล้วครับเด้อ สวัสดีครับ